สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับหญิงนะคะ แล้วก็เฮียวิทยาเจ้าของร้าน 19 โพธิ์ศรีทองนั่นเอง เมื่อวานเกเรไปหนึ่งคลิป วันนี้กลับมาประจำการแล้ว เมื่อวานให้กล้องมารีวิวแทนใช่ไหมคะ แต่ว่า
เออ
วันนี้เฮียวิทย์พา คือคันนี้ต้องบอกว่าอยากท้าพิสูจน์มากๆกลิ่นรถป้ายแดงยังอยู่เลย
เออ เออ
<laughs> วันนี้เฮียวิทย์จัดให้อีกแล้ว
เออ จัดให้อีกแล้ววันนี้กล้องหยุดอีกวันนี้ลา
ใช่
พา ไปธุระวันนี้หยุดไปธุระ
ค่ะ
เจ้ากล้องหยุดอีกวันนี้ก็เลย มาทำหน้าที่แทน <laughs> ทำหน้าที่หลักหรือหน้าที่แทนก็ไม่รู้ ไม่รู้ใครเป็นลูกพี่ลูกน้องแล้วมั่วหมดแล้วตอนนี้ อ่ะ
อ่ะ
ก็คือ รถ รุ่นไหนปีไหนหญิง
คันนี้เป็น Ford Everest 2.0 เนาะ
2.0
ค่ะ ปี 24 ป่ะ
ปีผลิตปี 23 จดทะเบียนปี 2024
อ๋อ แต่ว่าเรื่องยอดจัดกับตัวดอกเบี้ยก็จะได้เป็นปี 2024 นั่นเองเนาะ ค่ะ แล้วก็เลขไมล์แค่หมื่
เลขไมล์หมื่นโล
นโล
เลขไมล์หมื่นโลหมื่นกว่าโลนะ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้มาเลขสวยด้วยกบ199ปราจีนเนี่ย
ค่ะ
ก็คือเลขนี้เนี่ย ให้ฟรีเลยวันนี้นะมาจัดโปรให้ฟรีเลยแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบ199ก็คือ
ค่ะ
เดี๋ยวจะแจ้งย้ายเข้ากรุงเทพให้เป็นทะเบียนกรุงเทพแต่พอเวลาเป็นทะเบียนกรุงเทพคราวนี้เลือกไม่ได้แล้วนะว่าหมวดของป้ายแดงที่เราแจ้งย้ายมาเนี่ยมันจะเป็นเลขตาสีตาสาอะไรเนี่ยคือไม่รู้ก็ต้องก็ตอนนี้เราไม่รู้เลยไงถ้าจะแจ้งย้ายเข้ามาเนี่ยเวลาเป็นหมวดกรุงเทพอ่ะก็คือมันจะเป็นหมวด4ตัวนะและข้างหน้าก็จะเป็นพยัญชนะ
เป็นเลขอะไร ค่ะ หมวดปัจจุบัน อืม
แล้วก็จะเป็นหมวดตรงนี้4ตัว
ค่ะ
3ตัวไม่ได้หรอก2ตัวไม่ได้หรอกพวกนั้นนะ
ใช่ ใช่
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเลข4ตัวกันอะไรประมาณนี้แต่เป็นหมวดของป้ายแดงเนี่ยก็คือวันนี้
ค่ะ
ก็คือพิเศษเลขนี้ไปให้ด้วยนะ
ค่ะ
ก็คันนี้เนี่ยป้ายแดงมา1.3 ล้านกว่าเกือบ1,400,000 ปี 23 ตอนที่เขาออกมานะ
ค่ะ
แล้วก็มาจดทะเบียนปี 2024 1.3 ล้านกว่า1.3 ล้านกว่าแล้วก็
อือฮะ
1.3 ล้านกว่าเกือบ1.4 ล้านแล้วก็เจ้าของเนี่ยเขาไปแต่ง
ค่ะ
ใส่ล้อแม็กขอบ20แล้วก็ยางเพิ่งจะลงดิน
ค่ะ
ยางเขา เท่าไหร่นะหญิงวันที่5 กุมภาป่ะ
วันที่5 กุมภาเพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อวันที่5กุมภา
5 กุมภาเนาะ
ล้อแม็กหล่อมาก
5 กุมภา นะลายนิยมตอนนี้กำลังนิยมกันเล่ยใส่ฟอร์ดเยอะเลยลายตัวเนี้ย
ใช เหมือนเขากวางเหมือนกันเนาะไม่รู้เขาเรียก
ก็เดี๋ยวมาดูยางฝั่งนี้ด้วยเนี่ย
เป็นรุ่นอะไร
เนี่ยมาดูดอกยางหนวดกุ้งหนวดกุ้ง คือยางเพิ่งจะลงดินนะ
ค่ะ
วันที่5 กุมภานี้เอง
อืม
5 กุมภานี่เอง
ดอกเต็มเลยอะไม่ช้ำเลย
เพิ่งวิ่งไปไม่กี่โลเองเมื่อวันที่ 5 กุมภาเนี่ย
ใช่ ค่ะ
แม็กกยางเนี่ยคือเราไม่ได้ว่าเปลี่ยนเจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนเสร็จแล้วก็ขาย
ค่ะ
ก็เจ้าของใหม่ก็โชคดีไปนะ
อือฮะ ค่ะ
แล้วก็ คันนี้ได้ตรวจรถวันทูคาด้วยก็คือ
อ๋อ
เกรด A
ค่ะ
ตรวจรถเกรด A นะมีอยู่ 10ทั้งหมด11แผ่นแล้วไงนะ20
เกรด A
13แผ่นมั้ง
ชัดเจนมากๆค่ะ
หน้าหลังก็ 26หน้ามั้งเนี่ย ได้เกรด A แล้วก็ วันที่เราไปซื้อเนี่ยวันนั้นทำคลิปสั้นไว้วันที่ไป
ค่ะ
บ้านลูกค้าก็คือเอาเครื่องไปวัดสีแล้ว
ที่ปราจีนบุรี
เอาเครื่องไปวัดสีแล้วก็คือสีเดิมสีเดิมทั้งคัน
เนาะ ค่ะสีเดิมทั้งคัน
สีเดิมทั้งคัน
ใช
แล้วก็
่
ตรวจรถวันทูคาเสร็จแล้วนะป้ายแดงล้านสามกว่าตอนที่ออกมาปี
ค่ะ
23อ่ะปลายปีแล้วก็ได้จดทะเบียนปี
ค่ะ
2024 ล้านสามกว่าเกือบ1,400,000ตอนนั้น แล้วก
แล้วก็เลขไม็ล์แค่หมื่นโลหมื่นกว่าโล
ทีแรกเนี่ยก็คือ จะตั้งอยู่เนี่ยปี 2024อ่ะ ทีแรกจะตั้งอยู่ที่ 1139 2.0 นะ
ค่ะ ค่ะ
ออปชั่นรุ่นก่อนเนี่ยเป็นรุ่นอะไรนะตัวเทน
ตัวเทรนใช่
ก็จะตั้งอยู่ที่ 1139 1139เนี่ยก็คือวันนี้ไม่ขายแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็คือพิเศษให้ไปเลยนะ
ค่ะ
รายแรกพิเศษเนี่ยแล้วก็มอบเลขสวยๆให้ด้วยก็คือเหลือแค่ 1,099,000 เท่านั้นพอนะ
1,099,000
9,000 เท่านั้นนะและได้แม็กได้ยางได้เลขทะเบียน
ใช่
และได้เลขไมล์หมื่นโล
ค่ะ เลขไมล์หมื่นโล
สีเดิมทุกชิ้นไม่เคยเคลียร์
ค่ะ
เนี่ยบอกตรงๆเลย อันเนี้ยก็คือ
<laughs>
<laughs> ถ้าเจ้าของเดิมอยู่ดูอยู่เนี่ยคือซื้อมาล้านกับ50,000อ่ะ
1,050,000
โอ้โทษทีใบราคาลงซื้อมาล้านกับ 50,000 โอ้โห
รับเทิร์นมา ค่ะ
มือไม้อ่อนเลย <laughs> เหลืออยู่ไม่กี่หมื่นเองลงทุนล้านกับ50,000แล้วเลขก็ให้ฟรีไม่ได้มาบวกไม่ได้อะไรนะแล้วล้านกับ50,000ขายแค่1,099,000มีช่องว่างอยู่กี่หมื่นเอง
99,000 40,000
เฉพาะค่าใช้จ่ายร้านค่าใช้จ่ายเต็นท์เนี่ยก็ไม่พอแล้วล่ะ
ใช
เนี่ยอย่างเงี้ย่ คันนี้ก็คือเหมือนขายฟรี
ค่ะ
แล้วขายเอาคอนเทนต์แล้วก็ขายให้ลูกค้า FC ไปแบ่งปันกันไปใช้เลขไมล์หมื่นโลนะเอาแค่1,099,000พอ
ใช่
เนี่ยหักค่าจุ้งค่าใช้จ่ายก็หมดแล้วล่ะ
เรื่อง ค่ะ
เนี่ยก็เสมอทุน
คือเรื่องสภาพเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าอย่างที่บอกว่าคันนี้เจ้าของเดิมอ่ะเขายังท้าให้มาพิสูจน์ถึงความแบบกลิ่นรถใหม่ของเขานะคะแล้วเฮียวิทย์แกะก็เช็คให้เรียบร้อยแล้วรถมีประวัติการเข้าศูนย์แล้วก็ เขาเรียกว่าไงเลขไมล์แค่หมื่นโลแล้วคือชัดเจนสีเดิมทุกชิ้นไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะคะไม่เคยมีชนหนักไม่เคยมีพลิกคว่ำที่สำคัญได้เพิ่งเปลี่ยนแม็กกับยางใหม่หล่อๆแบบนี้ไปเลยนะคะซื้อไปคือเขาเรียกว่าไง จัดทรงมาครบหมดแล้วว่าหล่อขนาดนี้เนาะก็ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วเนี่ยเดี๋ยวให้ดูตัวล้อแม็กแต่งอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็อันนี้เขาติดมาเพิ่มเนาะดูความเงาของตัวรถ ดูความเงาของสี
แล้วเจ้าของ
เคลือบเงา
เดิมบอกว่าเขาเคลือบแก้วมาด้วยอันนี้คือคำพูดของเจ้าของเดิมเขาเคลือบแก้วมาด้วยและทางร้านเราเนี่ยมาเคลือบน้ำยาให้อีก2ชั้น
ค่ะ ใช่เคลือบแก้วค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะก็คือของที่ร้านเราเนี่ยเราจะใช้น้ำยากึ่งเคลือบแก้ว
ค่ะ
ก็คือตัวแพงของเรากึ่งเคลือบแก้ว
กึ่งเคลือบแก้ว
เพราะว่าเคลือบแก้วน้ำยาเคลือบแก้วมันจะแพงนะก็คือสิ่งที่เราทำให้กับลูกค้าเนี่ยเราไม่ได้ขายแต่เราแถมให้กับฟรีแต่ต้นทุนเนี่ยในการที่เราใช้น้ำยาเคลือบเนี่ยเราใช้น้ำยา2ตัวก็คือ
ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะ
ตัวถูกและตัวแพงเราใช้2ชั้นเลยสำหรับเคลือบสี
ใช่ ค่ะ
ให้กับลูกค้าเนี่ยเราก็ไม่เคยแจ้งลูกค้านะว่าเราใช้น้ำยาเคลือบสีอันนี้ไม่ได้รวมขัดสีพวกกาหน้าพวกยาที่ขัดสีเงาพวกกาหน้านะถ้ารวมพวกนั้นไปเนี่ยก็คือเคลือบ3ชั้นเลยเนี่ยประมาณเนี้ย
ค่ะ อย่างดี อือหือ ค่ะ อ่ะ
กลิ่นหอมเลยใหม่กิ๊บเลย
กินใหม่เลยอ่ะคือ
อ่ะเดี๋ยวดูภายในหน่อย
กินรสใหม่
เดี๋ยวดูภายในหน่อย ใหม่กิ๊บเลยเลขไมล์10,000 โล เบาะเบอร์นี่ยังใหม่กิ๊บเลยตึงปักเลย กลิ่นใหม่ก็ยังอยู่นะเจ้าของเดิมก็บอกรถเขาก็ยังกลิ่นใหม่ก็ยังอยู่
ค่ะ
ก็พิสูจน์แล้วกลิ่นใหม่ยังอยู่ยังกลิ่นหอมใหม่อยู่ ไม่มีกลิ่นอับไม่มีอะไรเลยกลิ่นใหม่กลิ่นหอมเลย ได้ยางใหม่แกะกล่องด้วยได้แม็กแกะกล่องเลย ยางใหม่แม็กใหม่ไปเลย ใช้ไปอีก4 ปี 5 ปีสบายเลยอ่ะมาดูเอกสารรายการเข้าศูนย์หน่อย
ใช่ อ่ะ
ก็คือเดี๋ยวครั้งต่อไปเนี่ยอยู่ที่ 28,693 ครั้งต่อไปก็คือเขาไปเช็คมาแล้วก็คือ
ค่ะ
13693 13693 เมื่อวันที่ 5 เดือน 11 ปี 67 ที่ศูนย์ฟอร์ดเนี่ยมีก็คือออนไลน์ทั่วประเทศแล้วตอนนี้
อือหือ ค่ะ
ตัวนี้รับประกัน 5 ปี 5 ปีกับ 150,000
อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนใช
เพราะเป็นตัวโฉมใหม่แล้ว เป็นตัว่โฉมใหม่เนี่ย book service แล้วก็ ไม่มีอะไรก็คืออันนี้
อันนี้พรบ
จบเรื่อง book service แล้ว แล้วก็อันนั้นอะไรอะหญิง
พรบค่ะ อันนี้เป็นพรบก็จะหมดปีหน้า69เลยไม่เป็นไรไม่ต้องส่งจ้ะ หมดมกรา69ค่ะ
อะไรเอ่ย
พรบ
อ๋อพรบเนาะ
ใช่
แล้วนี่อะไรอ๋อ
พวกซองต่างๆเนี่ยเขาก็มีใบที่เขาไปเข้าสูตรมาให้ดูด้วย
นี่อะไรอ่ะ
อุ้ย
นี่ใบอ๋อนี่ใบรับประกันฟิล์ม รับประกัน7 ปีอ๋ออันนี้ที่ไปเข้าศูนย์ใบนั้น
ค่ะ ใช่ติดกระจกหน้ารถได้
อันนี้ เป็นตัวสูญญากาศดูด
ใช
และนี่อะไรอ่ะ
่
ยังไม่ได้แกะพลาสติกเลยคู่มือการใช้เพิ่มเติม Ford Everest อ๋อยังไม่ได้แกะซองพลาสติกเลยอ่ะ
ค่ะ
โอเคอ่ะแล้วนั้นอะไรเอ่ย อ๋อใบที่เข้าศูนย์
ใบเข้าสูตร
ใบรายการเข้าศูนย์
ใช่ เนี่ยค่ะไปเข้าศูนย์มา เมื่อวันที่ 5 เดือน 11 พ.ศ. 24 เลขไมล์ 13,000 ตรงกับบุ๊กสวิตเมื่อกี้
ก็ตรงกับ ที่บุ๊กสวิตตรงนั้นเนาะ
ใช่ค่ะ อ่ะ เอกสารครบครันเพราะว่าอย่างที่บอกว่าคันนี้เป็นรถบ้านเนาะ
ดู อ่ะเดี๋ยวเก็บเอกสารหน่อยเดี๋ยว
ได้
เอากล้องมาจับภายในหน่อยโอ้ใหม่กิ๊บเลยคันนี้
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งหญิงเก็บเอกสารแป๊บหนึ่ง
สวยคันนี้นะสีเงาแวบเลย
ค่ะ ค่ะ
1,099,000เท่านั้นนะ ป้ายแดง 1.3 ล้านกว่าเกือบ1.4
1,99,000
ล้านไม่ได้รวมแม็กยางเข้าไป
ค่ะ เดี๋ยวนะยัด
เจ้าของเดิมก็ขาดทุนหลายแสนเหมือนกันนะจากป้ายแดงมา
ใช่
เลขไมล์หมื่นโล
เลขไมล์แค่หมื่นโล
อย่างเงี้ย ฟอร์ดเขาจอมฉายานุ่มเงียบอยู่แล้วนะแล้วพวงมาลัยนุ่ม
ค่ะ ใช่
หาคนโค่นเขายากอย่างเงี้ย อ่ะเดี๋ยวดูภายในหน่อย เดี๋ยวดูภายในอ่ะดู
อ่ะ เดี๋ยวพาดูภายในกันสักนิดหนึ่งนะคะ
ใหม่กิ๊บเลย ใหม่กิ๊บเลย
นี่ถ้ากล้องได้กลิ่นรถเขาเรียกว่าอะไรถ้ากล้องรับกลิ่นได้ก็จะรู้ว่าคันนี้คือกลิ่นรถป้ายแดงเลยกลิ่นรถใหม่เลย แล้วก็คันนี้มีกล้องบันทึกการเดินทางด้วยค่ะเฮีย่
ใช
ที่เขาบอกว่าวันนั้นต้องโหลดแอปเนาะ
ตัวนี้จะเป็นเมมแล้วก็โหลดแอปบันทึกแล้วดูได้เลยตัวนี้จะเป็นเมมบันทึกเลย
ใช่ ค่ะ มีหน้าจอขนาดใหญ่ข้างในไม่มีริ้วรอยนะคะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูหน้าจออีกทีหนึ่งอันนี้พาดูภายในก่อนว่าภายในไม่มีรอยเลยสครับเพจก็อยู่ด้านล่างตรงนี้เนาะ อ่ะ
คือสภาพอย่างเงี้ยถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยเขาเรียกว่าสภาพป้ายแดงนะแต่ของเราเนี่ยเอาความจริงมาคุยก็คือมันสภาพใกล้เคียงกับป้ายแดงดีกว่านะเวลาฟังแล้วมันธรรมชาติมันใช่
ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช
ถึง่แม้ว่าจะหมื่นโลนะเบาะเปิดนี่คือทุกอย่างนี่มันเดิมๆจากป้ายแดงเนี้ย
เดิม
มันใกล้เคียงกับป้ายแดงมากเลยสภาพน้องๆป้ายแดงเลยอะไรประมาณเนี้ย
ๆค่ะ อันนี้ให้ดูฝ้าหลังคาด้วยว่าฝ้าหลังคาใหม่
พอรถมันจดทะเบียน พอรถจดทะเบียนไปแล้วไงถึงไม่ได้พูดว่าสภาพป้ายแดง <laughs> พอรถจดทะเบียนไปแล้ว แต่ใหม่กิ๊บเลยคันนี้
ใหม่กิ๊บใช่
จอมฉายานุ่มเงียบเลยนะ Ford Everest เนี่ย
ค่ะ
อ่ะมาดูรอบๆคันดูท้ายมั้ง ผู้ทะเบียนสวยนะก็คือจัดโปรไปให้เลยในราคา1,099,000แถมให้ฟรีเลย
ใช่ใช่
แถมให้ฟรีไปเลย
ค่ะ
ไม่ได้มาบวกเพิ่มไม่ได้อะไรเลยนะ199อันนี้กล้องหลังอันนี้กล้องหลัง
199
ตัวนี้
ไฟท้ายก็สวยๆแบบนี้เลย
อ่ะเนี่ยคือท้ายเขาก็จะประมาณนี้อ่ะในนี้เปิดท้ายปุ๊บ7ที่นั่ง
ใหม่มาก
เป็นรถครอบครัว7ที่นั่งตัวนี้
ไม่มีริ้วรอยนะคะ
ใหม่จิ๊บเลย
ใช่
กลิ่นใหม่ยังอยู่เลย
กินใหม่ยังอยู่
เจ้าของเดิมเขาบอกรถเขากลิ่นใหม่ก็ยังอยู่ ก็ดีสภาพสวยดีคันนี้
ค่ะ
วันนั้นเราไปซื้อเขาเราก็ไม่ได้ติเขานะเพราะว่าสภาพสวยเราก็
ใช่
เราก็ชมว่ารถเขาสวยอะไรเงี้ย
ค่ะ หัวน็อตเดิมตะเข็บเดิมหมดนะคะ
อ่ะช่วงล่างเดิมหมดอ่ะเดี๋ยวดูยางอะลุ่งยางอะไรนะช่วงล่าง เดิมๆจากป้ายแดง
ข้างล่างเดิมๆหมดนะ
ยางอะไรยังไม่เคยลงดินเลย
อันนี้ขอถ่ายมุมไกลนิดนึงเนาะได้เห็นแบบชัดๆอ่ะ
นี่ 23จดทะเบียนปี 2024 นะ เป็นตัวเทน แต่ตรงนี้ก็คือ ล้อนี่ไม่ใช่ล้อเทนแล้วคือเหนือไปแล้วเหนือขึ้นไปเลยตอนนี้ไปอัปเกรดเป็นแม็กขอบ
ค่ะ อือฮะ
20 เลย
ค่ะ
แม็กลายนิยม นะ
แม็กลายนิยม
เดี๋ยวดูยางอีกทีอ่ะดูยางดอกนี้มั้ง5 กุมภานะ5 กุมภา 68
ค่ะ 5 กุมภา
5 กุมภา68ดอกยาง แบบ หนาตึกเลย ใช้ไปอีก4 ปี 5 ปีสบายเลย
ค่ะ
ดอกยางนะเพิ่งจะลงดินเมื่อ5 กุมภาปี 68 นี่เอง
ใช่
ใหม่กิ๊บ
แล้วก็คันนี้ที่เฮียจัดโปรเหลือแค่ 1,099,000นะคะ
ใช่
ถ้าเครดิตดีจะเต็มฟรีดาวน์ผ่อนโดยประมาณ 18,000 คร่าวๆ
ที่แรกว่าจะตั้งร้าน 1,139,000 ก็คือวันนี้ไม่ขายแล้วนะเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้มั้งอ่ะวันนี้ไม่ขายแล้วก็คือพิเศษให้ไปเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
คลิปแรกรายแรกก็คือ1,099,000นะมีแค่คันเดียวนะหมดแล้วก็หมดเลยนะ
มีคันเดียวหมดแล้วหมดเลย
คือบอกได้เลยว่าเรามาก็ล้าน 50,000แล้วตอนนี้
ใช่
ยังไม่ได้รวมหักค่าใช้จ่ายร้านนะ
ค่ะ
ค่าพนักงานขายค่าอะไรต่างๆอีกค่าใช้จ่ายร้านอีกอย่างเงี้ย
ใช่ เฮียขึ้นสตาร์ทเครื่องไหมคะคันนี้ให้ดูนะมี
เหลืออยู่ไม่กี่หมื่นเองหักค่าใช้จ่ายก็ห่มดแล้ว
ใช มี Engine Start นะคะ แล้วก็ระบบไฟพวงมาลัย multifunction แล้วก็ตัวนี้เหมือนเขาครอบเป็น
แต่งเพิ่ม
Kevlar มาเนาะ
บางรุ่นก็มีข้างบนอีกอันหนึ่งแต่มันเป็นหนังไงถ้าใส่ไปแล้วเดี๋ยวหนังตัวนี้มันจะนะบางรุ่นก็จะมีตัวนี้อีกอันหนึ่งเป็น Kevlar ครอบก็คือกำลังนิยมใครไม่ชอบก็ดึงออกเลยง้างเป็นครอบเฉยๆประกบพวงมาลัยเดิม
ใช่ ข้างบนตัวนี้เป็น ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะ
พวงมาลัย multifunction เดิมและจอเขาสวยอันนี้ก็เบาะไฟฟ้าฝั่งนี้นะ
ค่ะ เบาะไฟฟ้านะคะ
คันนี้ขายเอามันขายเอาคอนเทนต์เฉยๆ
ขายเอาคอนเทนต์อ่ะ
นะ
เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องดูเลขไมล์กัน
หักค่าใช้จ่ายแล้วก็หมดแล้วอย่างเงี้ย <coughs> ใหม่กิ๊บเลยคันนี้นะอยากให้ FC เอาไปใช้กัน
ค่ะ
คันนี้ จอฟอร์ดนี้จอเดิมจอศูนย์อ่ะ นี่อันนี้กล้องหลังชัดแจ๋วเลย
อื
อันนี้จอเดิมจอเขาจะยาวนะทันสมัยดิของฟอร์ด
ม ค่ะ
ตอนนี้เขาล้ำดิเรื่องจ
ระบบมาครบ
อในห้องโดยสารเขาล้ำสมัยดิ
ใช
จอเขาให่ญ่สะใจดีจังเลย
ค่ะ ข้างในใหม่มาก ไม่มีรอย
สวยสวยคันนี้นะเลขไมล์ 18325 ไมล์น้อยมากๆต้องใช้คำว่าน้อยมากๆเลย325นะ
18325นะคะ หน้าจอเป็น
ประวัติที่ศูนย์ก็มีนะรับประกันเลขไมล์แท้
ค่ะ
เจ้าของเดิมก็รับประกันแล้วก็ติดสีเดิมนะรถคันนี้รับประกันเลยผมดูด้วยสายตาแล้วไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม
ค่ะ ไม่มีพลิกคว่ำ ค่ะ
รถติดสีเดิม
ใช
ส่ภาพใหม่กิ๊บเลยคันนี้
สภาพใหม่มาก
สภาพใหม่กิ๊บเลย
ค่ะ
เดี๋ยวดูห้องเครื่องมั่งเนาะ
วันนี้พาดูให้แบบ
สวยสวยคันนี้นะ
ละเอียดยิบเลยค่ะ
ขายเอามันคันนี้นะล้านหลักหมื่นเองตัวนี้ได้ปี 2024 เลยเลขไมล์หมื่นโล คันนี้ก็คือ่
ใช
ให้ FC เอาไปใช้กันสงกรานต์ภาษีหมดปี
ค่ะ
59นู่นเลยต้นปี 69
ภาษีหมดปี69นะคะที่เฮียบอกเมื่อกี้
หมดต้นปี 69 เลยนะ 2569
ค่ะ มกรา69
หมดต้นปี 69
แล้วก็เดี๋ยวพาดูตัว ฝากระโปรง
แล้วก็มาดูห้องเครื่องพร้อมกัน
เครื่อง
ตัวนี้ เครื่องใหม่คลิปเลย
เสียงเครื่องเดิน step เดียวเลยนิ่มๆเงียบๆแบบนี้นะคะ
อันนี้เปิดแอร์ทั้งระบบหมดแล้วนะ นี่ เครื่องนุ่มมากเลย
ฟังให้ฟังเสียงเครื่องค่ะ
ใหม่คลิปนะหัวน็อตเดิมตะเข็บเดิมทั้งคัน รับประกัน1,000,000% เลย เจ้าของเดิมเขารับประกันมาไม่มีความหนักไม่มีพลิกคว่ำนะไม่มีน้ำท่วม
พอนัดเริ่มสองตัน ค่ะ
ไม่ไปหมื่นโลนะ1,099,000วันนี้พิเศษไปให้เลย พิเศษไปให้เลยเอาแบ่งปันกันไปใช้
ค่ะ
แบ่งปันกันไปใช้
สภาพแบบนี้คือต้องเรียกว่า
คือบอกได้เลยว่าคันนี้ขายมันไม่เหลืออะไร
ค่ะ
นะเพราะซื้อมาก็1,050,000แล้วยังไม่รวมค่าใช้จ่าย่ร้านยังไม่รวม
ใช ใช่
ค่าลูกน้องพนักงานอะไรต่างๆเลยอย่างเงี้ย
ขายเอามัน
แล้วถามว่าเราลงทุนล้านก็50,000ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ดอกเบี้ย บางคนบอกว่าลงทุนไปเพื่ออะไร
ค่ะ
ถ้าคนไปกู้เงินอ่ะล้านกับ50,000มาลงทุนคันนี้ เขาบอกว่าจะลงทุนไปเพื่ออะไรแล้วมาตั้งขายอยู่ที่1,99,000
ใช่ ใช่
อย่างเงี้ย
ค่ะ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งคันรถสภาพใหม่ๆขนาดนี้เนาะ
คือทีแรกเนี่ยเรามาเนี่ยราคาเนี้ยเราก็บอกว่าโอ้มันไม่เหลืออะไรใช่ปะจะมาตั้งร้าน99,000 ก็เลยบอกอ่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวลองตั้งอยู่ที่1139 1,139,000แต่พอมานั่งนึกเมื่อคืนกลับบ้านก็แบบเอ๊ะ ไม่เอาดีกว่า เจ้าอันนี้คุยตรงๆเลยนะถ้าเจ้าของเดิมฟังอยู่นะก็บอกว่าวันนั้นน่ะ
ที่เฮีย
พี่เขาถามหญิงว่า
ใช่
คือผมอาจจะตั้งเท่าไหร่
จะตั้งทั้งละตั้งเท่าไหร่ใช่
แล้ววันนี้ก็บอกไปว่าจะตั้ง1139วันนี้เราก็มาแจ้งตรงเลยนะถ้าเจ้าของเดิมฟังอยู่เราก็มาแจ้งตรงว่าเราจะตั้งอยู่ที่ใบราคาก็เขียนอยู่ที่บอกว่าหน้าร้านน่ะตั้งอยู่ 1139 1,139,000ก็คือวันนี้มาพิเศษเลยนะวันนี้มาพิเศษเลยแล้วก็
ค่ะ 1139 ใช่ ค่ะ
เหลือแค่1,99,000เท่านั้นแบ่งปันกันไปใช้สงกรานต์นะ
99,000 ลดไปเลย40,000
อย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเจ้าของเดิมเสียดายรถก็คือมาซื้อกลับก็ได้เพราะว่าเนี่ยคือมันมีอยู่ไม่กี่หมื่นแค่ตรงนี้เองก็คือ
ใช่
ถ้าอยากได้รถคันนี้กลับไปเป็นเจ้าของเดิมเสียดายเขาก็เสียดายนะ
เขาก็เสียดาย
เพราะว่ารถคันนี้บอกได้เลยว่าคือขับดีขับดีมาก
ค่ะ
คือฟอร์ดเนี่ยสมรรถนะช่วงล่างโช้คสปริงอะไรต่างๆเนี่ย
ห้องโดยสารอืม
เขาดีในตัวของเขาอยู่แล้ว เรื่องศูนย์เรื่องสมรรถนะเรื่องนี้ต่างๆเนี่ย
ค่ะ
หาค่ายอื่นโค่นเขายากแล้วพวงมาลัยอีกอย่างหนึ่ง
ใช่ ค่ะ
ไม่มีค่ายไหนโค่นเขาลงนะ
ค่ะ
รถ7ที่นั่งครอบครัวเนี่ย
ค่ะ
แต่ไม่ต้องไปเอ่ยยี่ห้ออื่นพาดพิงเอาเป็นว่าถ้าคนเคยใช้หลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อเนี่ย
ค่ะ
ไม่มีค่ายไหนโค่นเรื่องพวงมาลัยเขาได้จริงๆ
อือฮะ
คือเขาจะ smooth และนุ่มนิ่มปรับ
ค่ะ
สภาพตามถนนตามความเร็วของรถ
อืม
ให้หนักให้เบาอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคือฟอร์ดเขาทำได้ตรงเนี้ยข้อดีของฟอร์ดแล้วช่วงล่างโช้คกับสปริงเนี่ย
ค่ะ ใช่
บอกได้เลยว่าไม่ต้องไปเปลี่ยน
ค่ะ
ถ้าจะเปลี่ยนเนี่ยใส่แม็กเปลี่ยนยางเปลี่ยนแม็กกันเพราะฟอร์ดเนี่ย
แค่นี้หล่อแล้วอืม
นิยมลงล้อลงแม็กกัน
ใช่
ฟอร์ดอ่ะแล้วก็ฟอร์ดพวกกระบะอีกพวกเรนเจอร์ก็นิยมลงล้อลงแต่งกัน
พวกเรนเจอร์ ค่ะ
โช้คสปริงสังเกตได้เลยว่าคนที่เล่นฟอร์ดเนี่ย ไม่มีใครเปลี่ยน
ค่ะ
พอเปลี่ยนมาเนี่ยบางคนอ่ะ ไปโดนหลอก เขาบอกเฮ้ย
อืม
ของเดิมแม่งนิ่มกว่าว่ะหนึบกว่า
<laughs>
เขาบอกเฮ้ยแล้วจะเปลี่ยนทำไมวะ <laughs> เขาบอกอย่างเงี้ยนะแล้วสุดท้ายแต่งให้หล่อก็เปลี่ยนลงแม็กลงยางกันจบเลยฟอร์ดเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นรถที่แต่งแล้วประหยัดเงินมากไม่ต้องไปลงช่วงล่างไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมลงแม็กชุดหนึ่งยางชุดหนึ่งเอาลายที่กำลังนิยมเนี่ยแบบเนี้ยนิยมใช้ได้เจ้าของเดิมก็น่าจะเป็นคนเล่นรถเขาถึงเลือกลายนี้มาก็ถือว่าเข้ากับแม็กของ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Ford ใช้ได้แม็กลายนิยมขับไปแล้วไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยโหเปลี่ยนมาแม็กลายไม่สวยเลยเชยไม่สวยไม่อะไรเลยคือบอกได้เลยว่าลายนี้คนนิยมต้องชมเจ้าของเดิมว่าเลือกลายได้สวยนะเท่
ใช่ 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 แต่งออกมาแล้วหล่อ
หล่อลงตัวแล้วก็เต็มซุ้มเลยแม็ก20ตอนนี้
ใช่
เต็มซุ้มเลยสวย แล้วก็ได้เลขนี้อีก199นะ199ก็เนี่ยก็คือผมคุยด้วยสัตว์จริงวันนั้นก็แจ้งเจ้าของเดิมมาว่า ผมไม่ได้มาบวกเรื่องป้ายทะเบียนอะไรเจ้าของเดิมเขาฟังอยู่เขารู้
ค่ะ
เพราะว่าเขารู้ในการซื้อต้นทุนของเราเนี่ยวันนั้นเราก็ซื้อเข้ามาล้านกับ50,000เนี่ยคือความจริงก็คือความจริงมันไม่มีอะไรปิดเผยถูกปะทำถูกต้องสุจริตเราไม่ได้ไปคดโกงอะไรเราซื้อเข้ามาจริงๆ
อืม ค่ะ ใช่ ค่ะ
แล้วเราก็มาขายอยู่เนี่ยดูดิช่องว่างไม่กี่หมื่นแล้วคราวนี้ถ้าเกิดว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเสียดายก็คือ ถ้า จังหวะเขาก็ต้องขายแอคคอร์ดอะเนาะ
รอขายแอคคอร์ด
คือผมไม่มีช่องที่จะโป๊ เนี่ยตรงนี้มันเหลืออยู่แค่ไม่กี่หมื่นผม ไม่มีช่องที่จะโป๊ช่วยคันแอคคอร์ดจริงๆก็ถึงบอกหญิงไปว่าให้บอกเจ้าของรถเขาว่า
ค่ะ
ทีแรกเขาจะซื้อคันนี้คืนใช่ปะแต่เขาต้องขายแอคคอร์ดก่อนอะไรประมาณนี้คือเราไม่มีช่องว่างที่จะเอากำไรคันนี้มาโป๊ช่วยแอคคอร์ดจริงๆเนี่ย
ใช่ แอคขายแอคคอร์ด ไปโปรแอคคอร์ด ใช่
ลำพังตัวเขาว่ามันก็โป๊ก็มันก็หมดไปแล้วเนี่ยมันก็เลยไม่มี
ใช่
กำไรที่จะไปโปช่วยเนี่ยตรงเป็นประมาณนี้นะถ้าเกิดว่าจังหวะเขาขายแอคคอร์ดได้ไวแล้วก็
ค่ะ
มาซื้อคันนี้คืนเนี่ยก็บอกเลยเนี่ยเห็นเลยราคาที่เราตั้ง เจ้าของเดิมฟังเขาเห็นราคาเราตั้งเขาบอก เขาไม่ได้ตกใจเลยแล้วเขาบอกลงทุนไปเพื่ออะไรเนี่ยคือเวลาผมค้าขายเนี่ยผมไม่ได้หวังกำไรหมดทุกคันถึงแม้ว่าผมจะขายรถคัน1
ค่ะ
ล้านกว่าลงทุนขนาดนี้ บางครั้งก็ ขายแล้ว
ค่ะ
ยังไงอ่ะคือ แบ่งปันกันไปใช้บางคันก็ไม่ใช่ว่าทุกคันแล้วเรามาแล้วเราได้
ค่ะ
มีช่องว่างอยู่ไม่กี่หมื่นอย่างเงี้ยคือบางคันเนี่ยเราก็เหลือเยอะกว่านี้การทำธุรกิจค้าขายเราคุยตรงไม่งั้นเราจะอยู่ไม่ได้เจอค่าใช้จ่ายอย่างเงี้ยทุกคันนะหญิง
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายค่านู่นเขาบอกเฮ้ยทุกคันซื้อมาแล้วลงทุนได้กำไรแค่นี้แล้วจะอยู่ได้ยังไงคือตรงนี้เรียนจริงๆว่าอยู่ไม่ได้ไม่มีใครอยู่ได้เลยผมก็อยู่ไม่ได้คนอื่นก็อยู่ไม่ได้ถ้าเจ้าไหนเขาเสียดอกเบี้ยตาย ตายอย่างเดียวไม่ต้องมา1,050,000หญิงสมมติว่าติดมือสัก3 เดือน6 เดือนจะเข้าเนื้อไปอีกเท่าไหร่
ใช่
และเกิดราคารถเขาลงอีกอ่ะ เนี่ยแค่เห็นแล้วบอกว่ายังไงมันอยู่ไม่ได้ต้องเอาความจริงมาคุยแล้วให้มันกระจ่างว่าเออใช่มันไม่ใช่ว่าแบบนี้ทุกคันก็คือคันนี้ต้องบอกว่ามาจัดโปรให้
ค่ะ
เอาไปใช้สงกรานต์เนี่ยถึงบอกว่าบอก FC ว่าอาทิตย์นี้คอยติดตามไว้แล้วเดี๋ยวผมจะมาจัดโปรรถในร้านให้อาทิตย์นี้ได้แบ่งปันกัน เอาไปใช้สงกรานต์กันเนี่ยบอกได้เลยว่าราคาคันนี้ว้าวๆนะกับเลขไมล์หมื่นโลได้จดทะเบียนปี
ค่ะ
2024 ราคาแค่1,099,000เอารถดีๆสวยๆไปใช้กันเนี่ยอย่างเงี้ย ผมเลือกมาให้คัดมาให้แล้วผมการันตีให้นะวิทยาการันตีให้รถคันนี้ดีจริงสวยจริงและเจ้าของเดิมเขาก็นั่งยันนอนยันว่ารถเขาดีรถเขาสวยอย่างเงี้ยแล้วเวลา ประสบการณ์ของผมแล้วก็วันนั้นก็เอาเครื่องมือไปวัดสีที่บ้านลูกค้าทุกอย่างตรงกันแล้วก็มี book service เข้าศูนย์ความมาตรฐานทุกอย่างวงการรถมือสองเนี่ยแล้วก็มีตรวจสภาพรถของ วันสุขาได้เกรด A อีกถ้าเป็นดาวก็คือ5ดาวไม่มี6ดาว7ดาวสูงสุดก็คือ5ดาวเนี่ยถ้าเป็นพวกตรวจรถของพวกกรูสเปชั่นก็คือเขาจะใช้เป็นดาวกัน5ดาวประมาณนี้แต่ของวันทุคาเขาใช้ว่าเกรด
ค่ะ
A เกรด B เกรด C เกรด D เนี่ยมันมีหลายเกรดไม่ใช่ว่าของวันทุคามาตรวจรถแล้วทุกคันเป็นเกรด A หมดไม่ใช่นะอย่างเงี้ยลูกค้าก็ต้องไปดูใน book ของเขาว่ารถคันนั้นเป็นเกรดไหนแต่คันนี้เป็นเกรด A อ่ะวันนี้ไปละก็คือวันนี้มาแนะนำคันนี้มาจัดโปรให้ เนี่ยก็คือหญิงไม่ไรเพิ่มเติมไหม
ไม่มีค่ะ
ซื้อสดก็ไม่บวกแวตนะร้านก็19,000อย่างเงี้ยหญิงบอกยอดผ่อนคร่าวๆยัง
บอกไปแล้วค่ะ
บอกว่าบอกอีกทีก็ได้
ก็ถ้าฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ18,000กว่าๆ
คร่าวๆนะหมื่นปลายๆคร่าวๆนะ
ใช่
อย่างเงี้ยซื้อสดเราก็ไม่บวกแวตอย่างเงี้ย เนี่ยก็เหมือนเดิมนะก่อนจากลาก็คือวันนี้ก็คอยติดตามกันไว้นะก็คือเดี๋ยวถ้าใครเห็นคลิปนี้ก็คือคอยติดตามไว้แล้วเดี๋ยววันนี้มีเวลาเดี๋ยวจะรีบเอารถมาจัดโปรให้อีกเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วรถเข้าใหม่ก็มีอีก2-3 คันไม่มีเวลา มาไลฟ์มาคลิปเลย <laughs> คือช่วงนี้งานก็เยอะหน่อยอะไรประมาณเนี้ยเช้านี้เนี่ยคันนี้ซื้อมา 4-5 วันแล้วมั้ง
น่าจะได้อยู่
อย่างเงี้ยก็คือวันนี้มีเวลาก็เลยเอามาจัดโปรให้อย่างเงี้ยบอกได้เลยว่ามีแค่คันเดียวนะ <laughs> คือผมไม่ได้มาจัดโปรที่ว่า แบบนี้ทุกคันเนี่ยอย่างเงี้ยนะก็คือคันนี้มีแค่คันเดียวแล้ว Ford Everest ผมก็มีแค่คันเดียวหมดคันนี้ก็ไม่มีแล้วตอนนี้รถหายากมากและรถใหม่น้อยๆดีๆสวยๆตอนนี้บอกได้เลยว่าในท้องตลาดขาดตลาดกันจริงๆรถหายากอย่างเงี้ยรถซื้อเข้าเนี่ยตอนนี้แพงขึ้นแพงขึ้นหมดเลยไปถามตามเต็นท์ได้เลยบอกว่าแพงขึ้นและในลานประมูล ก็แพงขึ้นหายากเนี่ยแต่เวลาขายปลายทางเนี่ยก็ตอนนี้เราก็ไม่ได้ว่าขายแพงขึ้นแต่เอากำไรน้อยลงแต่ต้นทุนในการซื้อของแต่ละเต็นท์ทุกเต็นท์ตอนนี้บอกได้เลยว่าคุยเป็นเสียงเดียวกันต้นทุนสูงขึ้นหมดทุกเต็นท์ทุกร้าน แต่ราคาขายเนี่ยลูกค้ายังถือว่าโชคดีไม่ได้อัพขึ้นตามที่ต้นทุนการซื้อเข้าแพงขึ้น เขาเอากำไรน้อยลงกันทุกร้านแล้วตอนนี้เนี่ยตอนนี้นะ เนี่ยก็คือคันนี้นะ ใครหาอยู่นะเป็นสาวกของ Ford Everest บอกคันนี้เลยจับต้องได้เลยต้องรีบเลยนะคันนี้มีแค่คันเดียวหมดแล้วหมดเลยกับเลขไมล์หมื่นโลปี 2024 นะ ก็ราคาแค่ 1,099,000 เท่านั้น <coughs> ก็ก่อนจากลาก็เหมือนเดิมนะก็คือนึกถึงรถสวยสภาพดีก็คือต้องที่นี่เลย 19 โพธิ์ศรีทองชื่อนี้ผมไม่ทำให้ผิดหวังจริงครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ